ตัวเนาะยิงโดนทีมกัน แต่มันรู้ว่าเขาตีเข้ามา
จอยนี่นะ จอยว่าไงไกนี่
สองในใต้ตีนในดาวดาวดาวว่าแดงในตุ้ย
ตัว
พบศัตรูแล้ว
ยิงกูผักแก้วนะ
ไอ้แกจะตายแก
ดาวดาวดาว
ที่ลอยบอกว่า
เฮ้ย
ไอ้แกตัวฟังริมดิ เอายิงมาใส่อีกซุ่มนี่
แสบดากแสบดากดาวดาวดาวบ้านฟ้า
แข่งมาไกล
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
แข่ง
ไปข้างนอก ถ้าเขาเห็นออกไปตัวเดียวนะอีกตัวนึงออกมันบ่
เออ
เออดาวนึง ดาวสองบอกเลยเบิร์ตี
อืม
เอาดิก็มาดิมึงรู้จัก
เบิร์ตี
ต้องรุ่นใหญ่เนี่ยเนาะ นี่เล่าใจ
รุ่นใหญ่ไฟกระพริบนะ
ว้าว
ส่วนมากก็จะเจอ3 3 6 ไก
เฮ้ยแม่ง 40ตัวบ่โดดกันเลยอ่ะ
เจอได้3 5 3 6ในไกล แต่การโคตรที่แถวบ้านข่อยก็42นะผู้หญิง เกมฟีฟ่า
โอ้ย50เขายังเหรียญอยู่นะ
เหรียญทุกมือนี่แบบ
มันเป็นสูตรเก๋เป็นสูตร
หาคนเขาเหรียญเอาม้วนอะไรอย่างไปชิวๆเนาะเดี๋ยวนี้แก้เครียด
อยู่ในตีเท่าตีในไกล
โอ้จะว่าตีหนึ่งอ่ะ
3ตี
ตีแปดละโอ้
ผู้ได้ว่าตีหนึ่งว่า
ไอ้ไกลว่าไอ้ไกลว่านะเมื่อกี้
เฮ้ยมันบอกเขาน้ำเขาตีเดียวเขาน้ำเขาตีเดียวตอนซุปนั้นมัน
ไกลบอก
เดี๋ยวข่อยดีดไปซอยว่าพญาแบงจะมาลงข่อยยังอีกเหรอ
มาลงหันมาลงหนี
ผู้หลังไอ้ไก่
ว่าหันเจ้าสิออกเจ้าบอกข่อยเลยข่อยสิเข้าไปงานเอง ออกหลายคนมันสิบ่มีคนซอยไกลวะ
หัว
เจนตัวเจนตัวไอ้อยู่ฟังพี่นะ เซฟไปก่อนเซฟไปก่อน
วิ่งหานี่เรียนแบบดิจิตอลนี่หานี่บ่มีปืนน่ะ
คืนยิงเลยตัวมันออกพูดเบิดไป ตัวตรงกลางนี่ตัว ดาวนึงดาวนึงมองจุด
นี่หัวแตกไปดิ สวยสวยไอ้ไก่สวยผู้ใดเบอร์หนึ่ง
แบกชุบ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 
ไอ้แบงไอ้แบงไอ้แบงสู้ไว้ได้
ชุบได้ชุบได้มันดาวแล้ว
มันจะใส่อีกแกมันจะใส่อีก
เอาบอกได้เหยียบครับเบอร์คอยด้วยหาชิมา
อยู่ไหนวะ
นี่บอกส่วน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ตรงไหนวะตัว
ปอบตัวไปเกี่ยวกับระเบิดเขาตัวหลาย
เขาอยู่แทนร้อยนะไกลไอ้เขาอยู่เคียนะตอนนี้เขาไม่เห็นจักตัวเลย
มันดาวปะตัว
มันดาว บักใส่เกลือนี่จ่าดำอ่ะมันดาว
เขาอยู่เคียนี่บ่มีจักตัวเลยนี่เบิ่งนี่นี่
เฮ้ยมันต้องซีนะเมื่อกี้นะไอ้ได้สอง
อยู่น้ำประคานนั่นนะ
มันเดี๋ยวระเบิดตัวอยู่ไหนตัว
ไอ้ไก่ ไอ้ไก่ได้สองบักตุ้ย ได้หนึ่ง
เออมันเดี๋ยวตัวหนึ่ง มันตายระเบิดปะตัว
บ่เห็นนะบ่เห็นนะ เฮ้ยนี่ทางโอ้มันอยู่ยิงเป่าบ้านแอลคนละตีแล้วสั่น
คุณภาพ
มันตัวมันนี่ขามัน
อันโซบไอ้ยิง
บ้านแอลยิงเป่าคนละตีแล้วมันบอกกันอยู่นี่ยิงเป่าบ้านแอลนะเขาบอกไว้ซื่อ ไอ้เทิงเคียนให้อยู่
โซมันไอ้ยิงไว้เนี่ย
ได้บ่บ่ได้ก็ลงอะนะ
อันไหนว่าพระรามไหนว่าพระรามไหนว่าไหนว่าไหนว่า
บ่ข่อยบ่เห็นตัวข่อยมันยิงบวกกันอยู่บ้านแอลพุ่น
มัน
ข่อยลงมาแล้ว
ลงมาเลยลงมา
มันไกลว่ะ
ความหมายบ่มีของอะสิลงมาฟาร์ม
อ๋อ
ว่าสิขึ้นมายิงให้ไปให้วะอันเที่ยมีตัวในเมือง
อ้าว ปืนสัตว์
นี่มันอยู่บ้านแอลหน้าข่อยนี่เดี๋ยวข่อยไปออกมาเลยนะมันมีอยู่พี่ล่ะ
ไป
มันมากกลางเดือนหรือเปล่า
บ่รู้อะรู้แต่ว่ายิงกันอยู่บ้านแอลเมื่อกี้
เดี๋ยวอยู่ใต้บ้านนี่ปะกาย
ใจเย็นนะ
ตัว โดดเข้าไปแล้วเนาะ
เย็นไม่บ่มียาอีก
งาน
โดดเข้าไปแล้วเนาะเนี่ย
เออ
เกมตึงมากวะนะ
ไอ้มีตัวน้ำข่อยมีตัวบ้านแอลนะบ้านแอลหน้าข่อยมีตัว
อยู่ในติ่งหอยมีไกล
ผู้ใดก็ได้มายิงบ้านแอลให้ในหน้าวะ
อย่ากูจะเรื่องโกผ้าวะใจเย็น พอแล้ว
เกมตึงเกมตึงใจเย็น
อยู่ลงรถอยู่ลงรถลงรถหน้าข่อยมีตัวนึง เอามีดีเข้าไปในเมืองเบิดเลยบ่
ไอ้เรื่องโกผ้าใช่ปะ แม่งใต้ตีนตัวนะเนี่ยไอ้นิ่งไว้ดิไอ้ลี่อยู่ไอ้ลี่
มันดีดออกตัวนึงแล้ว
ว่าดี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 
บ่น้ำข่อยดีดออกแล้ว
ว่า
แม่งฟังกันนาตัวไปฟังกัน
พบศัตรูแล้ว
มันก็ซองมึงว่าแนวแดดออกหรอกก็ยิงฟรีนะฮะน่ะ
ว่าเห็น
ฟัง150พูดบ่เห็นตรงไหน
ไอ้แกโกไม่โกไม่โกไม่ ดาวดาวดาวตัวนี้ดาว
พูดอ่ะ
โกมาอยู่มองดี
พบศัตรูแล้ว
ดาวแล้วดาวแล้วอยู่หมองอันยิงเป้าดาวแล้วตัวนึง
เออ โอเคโอเค
นี่มองดีนี่อันโกมาอยู่มองดีนี่ ตัวนึงนี่ มาเอาเนี่ยนี่
ตัวนึงหามุมยิงให้
ตัวยิงมันตัว
2210มันดีอยู่โกมาอยู่มองดีนี่
ดาวดาวหัวแตกหัวแตกหัวแตกไปตีไปตี
แต่ว่าจนยานะเว้ยสูเกมเนี่ย
ข่อยว่าจุดนะเกมเนี้ย
ตายวะพระราม มองดีไหมตายวะ
ตายแล้วตายแล้ว
MPC หนึ่ง
มึงอย่าหาบักปอบนี่ตาย
ไอ้จนนะจนนะหายากันนะว่ามียานะ
เดี๋ยวข่อยสองกล้องให้เอาวะ
เอากองหนึ่งมาพันกองกันไหนมาใช่ละ
เอา ไปสองกล้องเลย
สวยสวย
ยับ คือเกิน ข้อยมีคลิปอันหนึ่ง
เอาไหม
ขอ
เอามามาขวาได้ปะ
เอาเลดเอสเคตัวเก็บหน่อยวะมันแข็งอยู่
สวย
ไม่แบ่งเอาเลือดสั่นไปเล่นปืนเองแปลก็ได้
ไม่ใช่ตัวนี้
อยู่นำข่อย
เอาไปไว้เอาไปแจกเขานะ
ดีแล้วดีแล้วพระราม ที่ใช่ป่ะ
เฮ้ยโวกฝ่ายอยู่นี่
คือเรียนหนีว่าตัวนี้
แต่แกยิงโอ้โหดูดาวดูดาวเต็มเลยเมียงเอ้ย
นะ อย่าฟ้าวนะอายุพี่นะพลัมนะ
ไม่เห็นข่อยไม่เห็นข่อยไกลสามตัวเลยอยู่หมองเครื่องดีด
ตัว
เจ้าจะดีขึ้นมาเครื่องเจ้ายิงฟรีเลยแกสามตัวเลยอยู่หมองเครื่องดีด
แป๊บนึงแป๊บนึง
อันสิมาตอนไหนบอกเขาเดี๋ยวเขาจะได้เปิดมัน
ไปได้ไปแล้ว
ไอ้แกจะเห็นบ่มันเครื่องดีดน่ะมันขึ้นเครื่องดีดแล้วตัวนึง
มันดีแล้วมันดีแล้ว
บ่ยัง
เดี๋ยวเราเปิดเลยเอาเลย
บ่ดีไอ้แกยังบ่ดียิงเลยยิงเลยจะยิงเลยเดี๋ยวค่อยเอาให้
บักขวายิงไงอีกโอ้โห
ดาวนึงไงดาวนึงดาวนึง
ขวาใส่ไอ้
หน้าตัวละหน้าพลัมหน้าตัว
ไอ้แกจะดาวจะดาว
ขาโลมันขาโล
ดาวสองดาวสอง
มันออกไปข้างหลังพลัมข้างหลังอีก
เห็นลายตัวนึงมารอรอรอ
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง เอาเลยเอาเลย
รออยู่รออยู่รออยู่ข่อยบ่มีว่า
ดาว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 
สวย ท่านมีละสามตัว
สวย แซ่บปะแซ่บปะ
เฮ้ยข่อยเก็บของนำแน่ข่อยบ่มีของ
สวยสวย
แต่ว่าบ่มีจักหน่วยเลยวะ
อยู่ใส่อยู่ใส่
ยาบรรณการ
ถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหของเกลี้ยงอ่ะ
เฮ้ยเกี่ยงมาถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ย
ขาจับบ่มีวะมีขาจับบอกให้เด้อ
เอายาก่อนเลยอันดับแรกก็สุจนยาวะ
อย่าไล่อ่ะ
กูได้แสบดากวะนะวะแสบดากสามตัวนี้
แสบดากมีแตงนี่แตงหนึ่งนี่แสบดากอ่ะ
สวยประคันแสบดากแตงสาม
แม่นจะบ่ เออบ่เห็นว่ะ
สวยสวยดวงโตสิบ่ได้เล่นนะครับ
พอมีขาจับ มีไอ้นี่มีจับสามกับขาตั้งเหรอวะ
อ๋อขาตั้งจับสามเอามาโหลดอันใดก็ได้ นี่เลขแปดก็แซ่บคือเก่าแล้วว่าจังหวะนี้
M60 เด้เนี่ย
โอ้ข่อยบ่มีสกินข่อยบอกแล้วว่าข่อยบ่มีสกิน
M60 ใส่ M14 เด้
อยู่ไส
นี่
จั่งซี้ก็บ่มีแต่งคือเก่าว่ะ
สวยยา 13ตื่นมาก็ตั้งสิปิดเกมแรกว่าแม่นเจ้าลงมันเอาไว้บ่ลงนะขึ้นอย่างเดียวนะ
ยาที่เบ็ดกองยาที่เบ็ดกอง
สวยสวยยา
โอ้ย ไอ้รักษาโควิดสี่ตัวคือหลายเลย
12 นะ โอ้สโคป4 2อันเลยวะมีไผเอาบ่เด้
โอ้ยฟังเตะ
ได้ละ
กัดหลายกู
เอาเก็บว่ามันจนยาเราเขาได้เก็บเองเลย
ดรอปไปจากสองนะ
ศูนย์หลายจนอีหลีมึงกี่ตายตายย้อนบ่มียาซื้อเด้อมัน ไอ้ว่าหน่วยหนึงอยู่นะ
แต่ว่ามีหาอ้ายเอาบ่
เอาไว้ไหมไอ้ปั๊มอยู่สีได้สองอยู่ดอก
นี่น้ำข่อยนี่
ไอ้ว่าสองนะว่าสองอยู่นะ
เจ้าจะมองข่อยอีกสามหน่วยก็ได้แกมา
หลายเลยวะมา
ข่อยมีหา
ดีแล้วดีแล้ว
ข่อยให้เจ้าสามอะข่อยเหลือสองอะ
ทำดีทำดีนะ
มีโตมีโตมีโตนะมีโต
ว่าข่อย บ่ได้ใส่ว่าหลายเด้ข่อยสายแทงเด้
มีโตมีโตเซเว่นอีเลเว่น
โอ้แล้วข่อยออกสายเฮ็ดหยังวะ ตู้ชุบมีบ่นี่มีโดนเด้มีโดนเปิดอยู่ตู้ชุบนี่
มันบอกมันบอกใช่ป่ะนะ
ผู้ใดเปิดโดนวะยิงโดนทีมกัน แต่มันรู้ว่าเฮาตีเข้ามา
จอยนี่นะ จอยว่าไงไงนี่
สองในใต้ตีนในดาวดาวดาวว่าแดงในตุ้ย
ตัว
พบศัตรูแล้ว
มีอีกบ่
ตัววิก็ซื้อมาแบ้ง
พอหัวมันไก่
บาดไก่
ข่อยว่ากระสือ
สองตัวไก่สองตัวสองตัว
มันเริ่มบ่จำเป็นนะกระสืออะสู้เขายากอะ
มันชุบกันได้มันชุบกันได้สองตัวสองตัวฟังหน่อย
มันสองตัว
พบศัตรูแล้ว
ผมเมียมัน
หลังรถใจเย็นๆ
กำลังไปนะ
ตุ้ย
สองตัว
ตุ้ยถึกไสอะถึก
ตุ้ยเอ้ย
เร็วตัวนึงเว้ย
ไสอะ
ตั้งแต่ว่าท่านนี่แม่
ถึกทางไหน
ข้างหลังมันบุญเรื่องมันคุณ
ชุบกันชุบกันได้วะไอ้มี300อะ
ข่อยบ่มีเหรียญไหนแป๊บนึงหาเหรียญก่อน
ซบซบอ่ะซบบักตุ้ยเลยว่ายี่วะ
ไป
ซื้ออะไรวะไอ้บ่เห็นนะพารามพี่ว่านะ
ตัวหน้าข่อยได้ตัวหน้าข่อยเลยตัวหน้าข่อยเลยมึงรถข่อยมี700แป๊บนึง
ไอ้คือบ่เห็นพารามไอ้ซองมึงเห็นตัวอยู่เดี๋ยววะ
ก็ข่อยบ่มีอ่ะปัญหานะ นี่รถเนี่ยรถกลางนั่นนี่
อย่าบอกนะใกล้สมิสุดระยะก็จะเกินไป
ข่อยเหรียญผู้ใดข่อยแลกกอ3เหรียญเลยนะ
แรกเลยแรกเลย บ่เห็นวะ
เห็นบ่
มันอยู่บ้านบ้านโดเรมอน
ไก่มั้งมันยิงไม่ไก่อ่ะ
บ่เมื่อกี้
แบ่งได้ไปสองตัวเดียว
แล่นอยู่นี่
มันออกไปแบ่งบอกดิ
มันเล่นนี้
ออกแล้วไอ้แกมันออกแล้วตัวนี้ออกแล้ว
มันอยู่ หลังรถตู้ดิตัวหนึงไกลหลังรถตู้กลางตัวนึงนะ แต่ว่าเมียมันหนีไปพูดเมียมันหนีไปฟังริมน้ำอะ
โอเค
เก็บ
บักหลังรถตู้อีดาว
ทางไหนอีก เอ้าเบิดเลยเหรียญ
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันเล่นบ้านโดเรมอนนะ
มันคือสิยิงหอดว่าแต่ของกูยังสุดแมปอยู่ตอนนี้
หอดดัน
เฮ้ยมันยิงเขาได้ไกลเขายิงมันบ่ได้
มันบักหรือเปล่าวะบักได้วะไอ้มี300มีบ่
บ่มีเลย
แบ่งตัวมีเอามา
มี500
มันตัวลงมาชุบเลยเอ๊ะไม่ชุบกันเมียทูเวนบ่เนี่ย
มึงมันยิงเอา
มันยิงได้วะแต่ข่อยยิงมันบ่ได้วะ ไอ้แกมันชุบกันอยู่วงนี่
ยิงฟรีเลยอ่ะ
เอออีฮามึงฟรีบ่ไปถึงไหนบ่ดิแสบดากบ่สวยดาว
ยิงฟรีสปอร์ต
ดาวบ่
ดาวบักตัวไกล
เอาวะ เดี๋ยวบอกตู้ชุบไปแก
ชุบไอ้จอบ่ได้วะไอ้ดิแสบดาก
เขาจ่อให้เขาจ่อให้เขาจ่อให้
บ่ได้แล้วสูบ้าดอก
เขาจ่อให้นะแกรอยิงนะ
ยิงกูผักแก้วนะ
ไอ้แกจะตายแก
ดาว แต่ว่าอีฮานั่นดาวนะบ้านนะแต่ว่าบ่รู้ว่ามันชุบกันบ่
พบศัตรูแล้ว
บ่รู้ละข่อยลงละ
แล้วโคตรแมวก็อีปอบ
บักขวาบักขวาบักขวาระวังนะบักขวา
กล้วย
ที่ลอยบอกว่า
เถอะ
อย่ายิงอย่ายิงบอก
ดาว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 
เบิ่งตัวลงมานะมันชุบกันได้นะทั้งฟ้า
แกตัวฟังริมดิ เอายิงมาใส่อีกซุ่มนี่
แสบดักแสบดักดาวบ้านฟ้า
แก
นี่นะ
พบศัตรูแล้ว
มองหัวนะมองหัวเห็นนะมองไอ้มากพาราใส่มือตัว
หน้าข่อยอ้ายตัวนึงนี่แป๊บนึง
เดี๋ยวพอนะเดี๋ยวยิงเข้าไปกระสุนหน่อยวะเหลือ40
M4 แซดนะ M4 แซดนะอยู่นี่
ดังกันไปตุ้ยดังกันไปบางนาตัวตุ้ย
เตือนก่อสร้างมึงหรือก่อสร้างผู้ใดนี่
เจ้าโตเจ้าโตอยู่ใกล้แคมป์ใกล้
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
แคมป์
ก่อสร้างผู้ใดนี่มาเอาเด้อเสียเหรียญ M4 ให้
อู้กระ
ไอ้แกมันดูแล้วมันไอ้แก
จะเฝ้านะ เออไอหากระสุนก็ได้ว่าบ่ได้ยิงซอยตอนนี้แบ่งไปซองมึงนะกระสุนแดงไม่ว่าศพเนี่ย
หน้าข่อยได้ไกจะเห็นว่าริมเล่อะ ริมคลองสวนทวินนี่
ไปเห็นมาพระราม
อู้ปืนแสบดากแม่งใส่โคตรเปลืองเลยว่ะ
มันหนีวะ
มันถอยแล้ว
ไอเบียดนะมันเบิดไป มีรถมามีรถมา
เจอพิษอะดิเป็นไงล่ะเจอพิษอะแสบดากไหมล่ะ
เจ้าอยู่ไสอะ
อ่ะฮะ
ไอ้หมวยสอง
นี่ใกล้กระสุนแดง กระสุนแดง60นัดพ่อไป
มี70เอาอีกอยู่ใส่มีป่ะ
เจ้ามีบ่จักหน่อย
มีอยู่หาอยู่
ไปเดี๋ยวไปที่มาอีก
ว้าว
เป็น10หน่วย เหรียญข่อยเหลือ1,000นะ
เขาเหลืออยู่300เอาไว้ด้วย
เก็บไว้ซุบก็ได้นะ
มีตัวนี่ตัวนี่
ข้างหลังบ่แบบ
ใส่บ่เจ้าบอกไงว่าทิศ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 
เข้านก ตะบ้าน240ตัวพัฒนา
เออ ตามมันละ
48 ล้านตัว ตัวเดียวนะตัวเดียวนะตัวเดียวนะ
บางดาบักตุยเบิดไว้ตุยคือเห็นไอ้วอไหลเลยวะ
มันมีอยู่ยังว่าของข่อยสองตัว
โอ้มันอยู่เทือกบ้านตุยอยู่เทือกบ้านเห็นอะไรนะ ยิงบ่ได้วะมันอยู่เทือกบ้าน
สองตัวหัว
ในโกดังก็มีในโกดังก็มีระวังนะระวังในโกดังนะ
รอดักวงมันเอาตุยอยู่นั่นก่อนนะรอดักวงมันเอามันเล่นบ่ได้วะ
เฮาสิเอาฟังนี่ก่อนแม่นบ่เอาฟังบ้านโดเรมอนก่อนก็ได้เดะ
แมนเพราะว่าวงอยู่นี่วงมันสิดันมา
เพราะ แม่นซุมนั้นมันอยู่ในวงแล้วเออมันยิงหลังเข้ามาแล้ววะ
อ่า
โกดังวะ โกดังแม่งยิงเสือกมา
กูดังมันก็ยิงได้เหรอ
คอนเทนเนอร์แม่อ้ายคอนเทนเนอร์กับโกดังอะ
ดาวนึงบักกูดังอะ
อืม
แบงเอามันดิแบง
ไอ้ไก่เอาข่อยแน่
บ่ต้องเข้าไป
ดันมา
มันอยู่นอกวงแหม
ตุยต้องออกมาฟังพี่ บักตุยดาวพาน้ำ
มันด่าผู้ใดวะถึงหลังคาวะ
บักหลังคาดาวไอ้เหลือบักน้ำบักตุย
ซ้ำให้ก็ซ้ำให้ก็ซ้ำให้ก็ซ้ำให้ เราบ่อยากดันไปเล่นเดี๋ยวไปพลาดอีกเขาวงบ่ได้อีก
เบอร์ตี้
ปอบ อย่าห่าว
เขาดึงได้เขาดึงได้ไกล
หัวแตกแม่ก็
บัก แบงบักแบงใจเย็นแบง
โกดังอยู่เทิงโกดังเลย
ใจเย็นใจเย็น
ใจว่าน้ำคอยยังกัน
มันยิงหัวข่อยแตกเลยว่ะ โกดังเลยอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วใจเย็นใจเย็น
สูงอ่ะ
มันอยู่สูง
มีคนเปิดโดนมาวะ
มันเจ็บนะมันเจ็บนะ
หัวเฮาอยู่ไหนไง
ยิงมาเนี่ย โกดังปัดน้ำมันเลย
ล้างเบิดไปนี่ไอ้ไก่
เดี๋ยวไอ้ซองมึงให้นะ บ่แน่ใจอะ
ไอ้ไก่ ไอ้ไก่เจ้ามาขึ้นหัวข่อยยิงมันอีกไก่
บ่เห็นแล้ววะบ่เห็นละ
อืมยิงไปก็พลาดละ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเบื้องหลังให้เดี๋ยวครับบ่ฟาวเด้อ
อืม ไปยัง
ขามันตุ๋ย
ฮะ
มันเจ็บแห้งมาห่าง
ยิงกับคนอื่นหลายป่วย
บ่เข้าใจละ
ได้บ่ตัวได้บ่
เดี๋ยวค่อยเช็คที่เศษก่อน
โอ้ยแมงมันชุบกันได้ว่ะ ข้างล่างข้างล่าง
ดาวนึงข้างในอ่ะดาวแล้วดาวอีก
เออเดี๋ยวค่อยซ้ำให้เดี๋ยวค่อยซ้ำให้
มันชุบกันพัดลำมันมีสองซ้อนตัวเลย
จะว่าค่อยไหวบ่
สองตัว
ไว้ลอยหลังมันอาจจะพัดใหญ่อยู่ตอนนี้มันแสบดากไอ้บอกเลย
ดาวยังไงโอ้โหแม่งเอ้ยมึงสวนข่อย2 เมตรตาย
กูมี300เหรียญในปัญหาเนี่ย
มึงก็สิรู้ดีแม่งแต่ว่าบักห่านี่วะ
บางคนยิงมันตรงข้างขามา
ไม่แบ่งจะยืนลงไม่แบ่งระวัง ขวามือเจ้ามันยิงเจ้าน่ะ
เขาเรียนในโกดัง
คอยประมาทเกินไปว่าปรากฏโคโนเมื่อกี้
แน่นอนคือประมาทวะ8ตัวมันบ่แม่นแค่ตีเฮาใช่ป่ะมันมีอีก
บอกสองตัวในโกดังน่ะตีคู่อ่ะ
เออแม่น
เดี๋ยวเล่นนี่ก็ได้ถักกลับไปความวงพยาแบงน่ะ
รอก่อน
นี่ในโกดังนะเจ้าอ่ะ
นี่บ่
บ่โกดังข้างในนี่ไหมเนี่ยเออ มองเออนั่นละนั่นละเห็นบ้านนั่นเห็นบ้านนั่นเห็นบ้านนั่น ดาวก็บอกเลยว่าดาวบักห้านี่
เออแค่ร้อยมัน
บ่ว่าบักตีจังสิมา
ดาววะ
ว่าดาวว่าดาวว่าดาว
ไอ้แกปลาไส้ดาวเลยนี่
บ่วันนี้บักนี้
ไปไว้วะ ไอ้แกจะอยู่ในวงอยู่นะ
มันอยู่ไหนวะ
มันออกไปได้มันออกไปข้างนอก ถ้าเขาเห็นออกไปตัวเดียวนะอีกตัวนึงออกมันบ่
เออ
เออดาวนึง เออดาวสองบอกเลยเบิร์ตี
อืม
เอาดิเข้ามาดิมึงรู้จักแสบดากไหมเพี้ยนบักปอบเอ้ย
เบิร์ตีมาดิ
ปวดตี้เลยสิ
เป็นไงล่ะเป็นไงมึงตื่นไหมล่ะแสบดากอะ
<laughs>
อย่าห้าวทีหลังอย่าห้าวโอ้โหแสบดากพี่มันก็โหดเกินเลย สวย
บ่หา
ห้าวอย่าห้าวมะนาวมันแพง
เมียงสองคิวดาเมจแต่ว่าบักหลาย 3,000
เออ ดีแล้วดีแล้ว ตัวบ่ทำดีแบ่งมาอีกตัวบ่ทำดีอ่ะตัวก็ได้2คิว สวยสวยทุก